ผ่านมา700 กว่าปี สืบเผ่าพงวงศาไว้ เจ้าขุนมังรายใจ๋คด มาเยียะหื้อบ้านกูฉิบหาย 700 กว่าปี๋ผ่านมาแล้ว นี่คือบ้านเมืองของกู
ลองหาของเฮ็ดแล้วเอา
นามกูว่าพญาเบิกขุนต้าน อนุสาวรีย์กูมีครับควย แต่เจ้นนี้แล้วเป๋นตี้สู้ฮบของกู บ้านเมืองนี้กูสร้างมาหื้อลูกหลาน สูเจ้าอย่าจ๋ากำฮ้ายกำฮ้อน กิริยาต้องเยียะดีๆ เพราะบริวารกูบ่ได้ดีทุกโตทุกต๋น ถ้าปะหยังของกูขึ้นมา อย่าได้เก็บเด็ดขาด ถ้าเก็บของกูไปแล้วต้องเอาชีวิตมาแตน เพราะกูเอามาหลายมนุษย์แล้ว สำเร็จเสร็จดีเมื่อใด สูเจ้าต้องเยียะอย่างกูบอกนี้ หื้อบริวารกูได้กิ๋นได้ด้อย เมื่อก่อนนี้บ่ใจ้จานี้ กูตุ๊กเอาชีวิตเข้าแลก เปื้อว่าหื้อลูกหลานได้อยู่ดีสำราญ หากสูเจ้าฮู้บุญฮู้คุณมาจากต่างอื่นต่างแดนตี้ไก๋ ต้องสำรวมกายะอินทรีย์ไว้ วาจาต้องดีตี้สุด